สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาเจอกับผม My Meran นะครับ ก็นะครับคลิปนี้ก็แบบผมอยากทำคลิปวาดรูปนะครับ ก็แบบผมคิดคอนเทนต์เอ้ยรู้สึกว่าอยากวาดรูปอะไรแบบเบื่อๆนะครับ ก็ถ้าผมวาดรูปสวยหรือยังไงผมจะมาทำโลโก้ YouTube ของผมนะครับทุกคนก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก่อนจะดูคลิปของผมอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ไปดูกันเลย เอานะครับทุกคน ผมเมื่อกี้ผมอยู่ข้างนอกนั้นแบบเสียงมันดังก็แบบเปลี่ยนที่นะครับที่ที่ใหม่ครับ ก็ตอนนี้ผมก็วาดรูปเสร็จแล้วแล้วก็แบบทำระบายสีแบบเงาเงาอะไรแบบนี้ เป็นแบบ ไม่รู้ว่าถ้าสวยก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กำลังใจผมด้วยนะครับทุกคน ดู ผมจะมาให้ทุกคนดู เป็นไงทุกคน สวยไหมทุกคน ถ้าสวยก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ให้กำลังใจผมด้วยนะครับทุกคนนี่นะครับ ผมหวังว่าผมจะเอาผมกะว่าจะเอารูปนี้ใส่ใน รูปปก โลโก้ YouTube ของผมนะครับทุกคน ก็นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคน คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากไม่ได้ยาว มากนะครับ ก็แบบทำคลิปแบบเบื่อๆก็อยากคิดคอนเทนต์คือคือผมจะมาทำวาดรูปนะครับ ก็แบบ ก็เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็น่าจะเอารูปนี้ใส่โลโก้ YouTube ของผมแล้วนะครับ ทุกคน งั้นคลิปนี้ก็ผมก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกระทืบไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูได้รับชมด้วยนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้ก็ คนติดตามก็ สองร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับ ก็ ให้ถึง สามร้อย ไวๆนะครับทุกคน ก็อยากให้ทุกคนค่อยติดตามค่อยรับชมอะไรคลิปของผมทุกวันเรื่อยๆนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมนะกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ผมอยากให้ถึง สามร้อย ไวๆนะครับ ก็ช่วยกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย